สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ใหม่ ดาวิกามาในชุดสวยโชว์เอวบางเฉียบเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวอารมณ์ดีที่เป็นขวัญใจของใครหลายๆคนสำหรับใหม่ ดาวิกาโฮเน่ที่ต้องบอกว่าเธอทั้ง lucky in game และ lucky in love เรื่องความรักก็หวานชุ่มฉ่ำส่วนเรื่องงานก็ปังสุดๆไปเลยเช่นกันครับล่าสุดใหม่ ดาวิกาก็ได้เข้าร่วมชมแฟชั่น Gucci Love Parade ที่ส่งตรงมาจากลอสแองเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกาตามเวลาบ้านเราเมื่อ สิบโมงของวันนี้ สาม พฤศจิกายนและในฐานะ Friend of Gucci ต้องบอกว่าเธอสวยมากจริงๆไม่ว่าจะอยู่ในโหมดไหนๆไม่ทำให้ใจละลายไปได้ในทุกลุคและทุกชุดเพราะได้รับฉายาเป็นเจ้าแม่ เอล เอส ชุดของใหม่ที่ใส่มาร่วมงานนั้นจึงโชว์ความบางเฉียบของเอวได้แบบชวนตะลึงมากๆหลายคนเห็นแล้วต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสวยเป๊ะเป็นที่สุดพร้อมกับคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าขอเอวได้ไหมท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ขอบคุณครับ